ครับผมวันนี้ก็ออกมาดูที่อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ มาเจาะน้ำบาดาลนะครับ อันนี้ที่ก็เป็นที่ที่ถมแล้วนะครับ แล้วก็เอา ต้นไม้อะไรมาปลูกแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้นะจะเป็นที่ทำบ้านนะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านนะครับ แล้วก็ตรงทุ่งนานั้นจะปลูกบัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เอาต้นไม้เอาอะไรมาปลูกรอบสระแล้วพวกอะโวคาโดพวก ลิ้นจี่นะครับ ต้นมะม่วงนะครับ อันนี้เจ้าของที่เขานะครับ ตามเข้าไปนะครับ ใช่ไหมคะล่ะ ไหน ชวนทุกคนไปดูสิ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไว้ เพิ่งมาปลูกได้ประมาณ1 อาทิตย์ ค่อยๆเดินนะคะ ขี้โคลนค่ะไหนเดินไป ไปเลย
นี่คน
มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ เดินไปบ่นไป ร้อนไหม
ไม่ร้อน นู่นจ้ะนู่นจ้ะ
ดูอะไรจ๊ะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุเรียนนะครับ เอาทุเรียนมาปลูกไว้ ดูว่าจะรอดไหม <laughs> แต่ต้นนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะรอดไหมนะครับ รถเจาะน้ำประปา ดินก็จะหลวมๆเลยนะครับ เพราะว่า เพิ่งถมใหม่ๆนะครับ ก็จะปล่อยให้ดิน แน่นก่อนนะครับ สักประมาณ หมดหน้าฝนนะครับ ถึงจะได้เริ่มก่อสร้างนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะปลูกสระปลูกบัวนะครับ ผมตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ก็เอา พวกเขกอ้อยเอาดินมาลงไว้แล้วนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวคาร่ารอคุณพ่อก่อน ล่ารอคุณพ่อก่อน เนี่ยครับ ก็เป็นเครื่องเจาะบาดาลนะครับ เจาะ กี่นิ้วนะวัน เจาะ4 นิ้วนะครับสำหรับ อันนี้ทั้งทำเกษตรทั้ง ใช้ในบ้านนะครับ4 นิ้ว น่าจะพอนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าน้ำจะมีไหมนะครับ ครับดูสภาพนะครับโคลนเพราะว่าฝนพายุเพิ่งมาเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ก็อุปกรณ์เดี๋ยวไปดูกัน ครับผมนี่ก็คือแท่นเจาะน้ำนะครับ นี่นะครับ
แต่นั่นรู้จักกันกับพี่อัน
อันนี้แท่นเจาะน้ำ น่าจะใช้แบบแรงดันใช่ไหม นะครับแรงดันเป่าลงไปนะครับ เนี่ยปั๊มลม เนาะน่าจะใช่เลย แรงดันเป่า นี่ก็เป็นท่อนะครับ วันนี้น่าจะเจาะสักประมาณ 30 เมตรน่าจะถึงตานะครับ 30 เมตรแต่ ไอ้ข้อเสียมันก็คือใกล้ตรงประปาใหญ่ของหมู่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าโดนแอ่งเดียวกันแล้วเวลาสูบน้ำแล้วน้ำจะหมดหรือเปล่านะครับน้ำจะใช้ถึงปีไหมนะครับ ก็จะเจาะ แล้วก็ใช้ ปั๊มนะครับ ปั๊มขึ้นมาใส่แท้งอีกทีนึงนะครับ มาพักไว้ตรงแท้งอีกทีนึงแล้วค่อยปล่อยนะครับ ถ้าจะใช้แค่ปั๊มอย่างเดียวก็กลัวน้ำแรงมันไม่ถึงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเจาะกัน ครับผมตอนนี้งานเดินแล้วนะครับ อันนี้คือหัวขุดเจาะ เจาะเหมือง <laughs> เดี๋ยวต้องดูกันว่าทำยังไง อันนั้นน่าจะเป็นหัวลมขึ้นไปนะครับ อันนั้นก็คือ ตรงที่จะเจาะลงไปนะครับ เป็นหัวเจาะ หัวเจาะ นะครับ ก็จะหมุนนะครับ หมุนได้ เป็นการมาดูการเจาะบาดาลครั้งแรกในชีวิตนะครับ ว่า เขาเจาะกันยังไง เขาเจาะ ครับผมอันนี้ก็เขาก็จะใช้ท่อตรงนี้นะครับ ต่อลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวสว่านนะครับ หัวแท่จุดขุดนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าต่อลงไปกี่ท่อแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ การทำงาน ครับผมตอนนี้ก็น้ำแตกแล้วที่เรียบร้อยนะครับ น้ำแตกแล้วนะครับ ผมยังเมตรนี่สัน ลงไปยังเมตรนี่
ไม่ได้ที่เมตร
24ป่ะ
จะ26ครับจำนี้26 25ไป25เมตร
ลงอีกเลยป่ะ
กำลังลงอยู่ครับ
เป็นบ่เอาจาก
เพราะว่ามันก็แกนมันแกนทั้งไอ้น้ำมันหลายครับ
30 30 40นี่
อะไรครับ
ได้ป่ะจาก30 40นี่
เดี๋ยวลองครับเพราะว่ามันแกนแบบ
30กว่าเมตร แม่นป่ะ
เดี๋ยวลองดู นี่น้ำมันก็จะไปขายซื้อครับ
อันนี้ สั้นแรกเล่นบ่นี่น้ำสั้นแรกป่ะ
อะไรครับ บัวครับ น้ำนี่ผมพอจะช่วงนี้แล้วครับ
มันบ่
พอช่วง 17 18 เมตรแล้วครับ
30 เมตรก็สิว่าอยู่บ่
เหลือครับสนามซ้ำนี้ครับว่าอันนี้
แม่นบ่ อันนี้
ก็ได้น้ำใช้กันเกษตรเขาเจ้าบางบ่อหันบ่ได้ปานนี้ครับ
ถือว่าแห้งบ่นี่
ถือว่าแห้งครับ
เห็นบ่ ครับน้ำแตกแล้วนะครับผม เจาะลึกลงไปประมาณ18 เมตรนะครับ ก็ถือว่าโอเค ท่อ4 นิ้วครับผม
28 26ก็ได้26
เจอน้ำตั้งแต่ตอน18 เมตรแล้วแต่ตอนนี้ก็เอาลงไปอีกนะครับเผื่อมันมีน้ำลงไปลึก ลงไปอีกนะครับผม โอเคน้ำแตกเป็นที่เรียบร้อย ครับเสียงอาจจะดังหน่อยครับตอนนี้ช่างกำลังจะเปลี่ยนก้านนะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนก้านเอาก้าน เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเจาะให้ลึกขึ้นนะครับผม ก้านก็คือเป็นท่อนะครับท่อเหล็ก คือต่อท่อเหล็กลงไปอีกนะครับเพื่อที่จะเจาะเพิ่มนะครับให้มันลึกกว่าเดิมเนาะ นะครับสนุกสนานครับเล่นน้ำกันไปนะครับผม <laughs> เป่าลมแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอา ยกขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ช่างก็ลงไปแล้วครับต่อท่อเหล็กเข้าไปอีกนะครับ ประมาณท่อละ2.50 เมตรถึง3 เมตรนะประมาณนี้ น่าจะ2.50 เมตรนะครับต่อ นะครับก็ต่อกันเลย ต่อท่อเข้าไปนะครับ เอียงเนี่ย
หินน้ำสั้นหิน นี่เป็นสั้นน้ำ หินที่อยู่น้ำน้ำ
อ๋อ หิน น้ำชั้นหิน หินน้ำชั้นหิน อะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ช่างเอามาให้ดู มันจะเป็นหินที่เป็นชั้นของน้ำนะครับ มันจะอยู่น้ำสั่นมันสิ
แม่นครับจังเสียเห็นว่ามันมีน้ำอยู่จังเสียครับขาวๆ
อ๋อมันจะเป็นหินปูนขาวๆ
แม่นครับ
ถ้าเจาะถึงหินพวกนี้แล้วนะครับช่างบอกว่า มันคือหินปูนนะครับก็คือหินที่มีชั้นน้ำนะครับ หินเป็นหินที่ชั้นที่น้ำอยู่ พูดไม่เข้าใจนะครับเนี่ยถ้าเจอหินปูนขาวๆอย่างนี้ก็แสดงว่าถึงชั้นของน้ำแล้วนะครับ แต่เราก็เจาะเพิ่มนะครับเผื่อซุดเผื่ออะไรนะครับแต่ก็ใส่กันซุดไว้อยู่ กันซุดก็จะเป็นท่อใหญ่ๆท่อนี้นะครับ กันซุด ใส่ลงไปให้ถึงชั้นหินนะครับเพื่อไม่ให้โคลนให้อะไรถล่ม ปิดท่อของเรานั่นเองนะครับกันซุด ประมาณนี้ อันนี้ต่อเพิ่มนะครับผมจะต่ออีก2ท่อนะครับผมเพื่อให้มันลึกประมาณ30 เมตรนะครับ ครับผมก็เก็บของ เป็นที่เรียบร้อยนะครับไปดูที่บ่อบาดาลแล้วนะครับ ต้องถอดรองเท้า <laughs> โอ้ นี่คือลักษณะหินนะครับ ที่เจาะขึ้นมานะครับนี่ระเบิดขึ้นมานี่มันมีแต่หินพวกนี้นะครับ เต็มเลย อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ทิ้งกล้องลงไปได้ปะเนี่ย <laughs> ครับ ก็4 นิ้ว ครับ โอเคเลย น้ำแรงมากๆนะครับ ดูจากการเจาะตอนแรกน้ำแรงมากๆน้ำพุ่งแรงมากนะครับผม นี่นะครับ ก็จะต่อไปก็จะทำแท้งนะครับ ต่อเป็น ทำเกษตรด้วยใช้ภายในบ้านด้วยนะครับ นี่เป็นที่หน้าบ้านครับไปดูกันว่าผมปลูกอะไรบ้างแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะปลูกพวกกล้วยพวกอะไรนะครับยึดดินไว้มาให้ดิน ถลายลงไปนะครับ ก็เป็นอะโวคาโดนะครับต้นเล็กๆอยู่ เนี่ยก็เอากล้วยเอาตะไคร้นะครับ มาปลูกไว้ สังเกตนะครับ ดูหอย เต็มเลยนะครับตรงคลองน้ำไหลแบบหอยทั้งนั้นนะครับนะ เต็มเลยไม่ต้องเลี้ยง ไม่ต้องเก็บมาเลี้ยงนะครับ มาเอง <laughs> นี่แต่หอยเป็นหอยเชอรี่นะครับ ก็โครงการก็ว่าจะเลี้ยงหอยเชอรี่ แล้วก็ปลูกบัวนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นลำไย ครับ ตัวนี้เป็นหน้าดินนะครับ ที่ผมสั่ง รถเข้ามาหน้าดินก็คือหน้าดินที่สวยๆบอกเขา เอามาให้หน่อยถ้ามีหน้าดินสวยๆนะครับ เนี่ยก็ได้มารถหนึ่งนะครับ เนี่ยรถละ300 บาทนะครับกองขนาดนี้ ตอนนั้นก็เป็นเค้กอ้อยนะครับ เอามาผสมดินสูตร ปรุงดินผมนั่นแหละครับ นะครับปลูกตะไคร้ตรงนี้น้ำมาแล้วนะครับ เริ่มขังแล้วก็จะ เอาเมล็ดบัวนะครับ มาหว่าน ครับ นี่นะครับเค้กอ้อย สำหรับท่านไหนนะครับ ที่สนใจสั่งซื้อดินก็ มีขายนะครับ เนี่ย นี่มีลูกค้าหลายท่านว่า <laughs> ดินผมเป็นรานะครับ ที่จริงมันไม่ใช่ดินเป็นรานะครับ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นตัวขี้เชื้อรานะครับ ผมก็คือ ดินได้รับการหมักเรียบร้อยนะครับ ก็คือ มีการย่อยสลายที่สมบูรณ์นั่นแหละครับ ถ้ามีขาวๆแบบนี้แสดงว่าดีนะครับ ผม เค้กอ้อย นี่นะครับ สั่งก็มาได้นะครับ1เซต5ถุง415 บาทนะครับ ใช้ในการ ผสมดินปลูกหรือว่าไม่อยากผสมก็สามารถใช้ปลูกได้เลยนะครับผม ปลูกผักทั่วไปปลูกต้นไม้ สำหรับตอนนี้นะครับ มี ปลูกกัญชาถูกกฎหมายนะครับ ดินตัวนี้ก็โอเคนะครับ ไม่มีสารพิษใดๆนะครับ ดินที่ไม่มีเนื้อดิน <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็ได้ตะไคร้มาปลูก ไอ้เขียวมันเล่นอะไรไม่รู้ ครับ สองสระนี้จะลงบัวครับ แล้วก็ทำเป็น ที่เดินรอบทุ่งเอาไว้ให้ ลูกค้านะครับ นั่งกินอาหารชิวๆบรรยากาศ บ้านๆนะครับ อะไร ดีครับ นี่ก็จะเป็นแคนานะครับ พวกนี้ก็จะเป็น สระ นี่ นะครับ ก็ปลูกต้นไม้อันนั้นต้นเล็บคุดลังกานะครับ เดี๋ยวรอตอนโต เอามาทำถ้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับเจอกัน บล็อกต่อไปนะครับผมสำหรับบล็อกนี้สวัสดีครับ